ดวงพลิกแรงที่สุดของคนมีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ได้มาเพราะโชค แต่มาเพราะถึงเวลา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีกากบาทบนฝ่ามือ และรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเหมือนถูกกดไว้ตลอด ทำดีแค่ไหนก็ไม่ค่อยมีใครเห็น พยายามแค่ไหนก็เหมือนยังไม่ถึงฝั่งเสียที ขอให้คุณฟังตรงนี้ให้ดี เพราะดวงของคนมีกากบาทไม่ใช่ดวงที่ค่อยๆดี แต่มันคือดวงที่นิ่งเงียบ ก่อนจะพุ่งขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ ในตำราดูลายมือโบราณ กากบาทไม่ใช่สัญลักษณ์ของความล้มเหลว แต่คือจุดตัดของชะตา หมายถึงชีวิตที่ต้องเดินผ่านสองเส้นทางพร้อมกัน ทั้งบุญเก่าและกรรมเก่า ทั้งความสามารถและบททดสอบ คนแบบนี้จึงมักรู้สึกเหมือนทำไมชีวิตถึงหนักกว่าคนอื่น ทั้งที่ไม่ได้ทำร้ายใคร คำตอบคือ เพราะชะตาคุณถูกกำหนดไว้ให้ไปได้ไกลกว่าเดิมมาก ดวงของคนมีกากบาทมักจะมี3ช่วงสำคัญ ช่วงแรกคือช่วงถูกกดดวง ทำอะไรติดขัด มีแต่ภาระ มีแต่ความรับผิดชอบ มีแต่ความเงียบ ช่วงที่2คือช่วงสะสมพลัง ภายนอกอาจดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ภายในคุณแข็งแรงขึ้น อดทนขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น และช่วงที่3คือช่วงที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันคือช่วงดวงพลิกแรง การพลิกของคนมีกากบาทไม่ใช่แค่ดีขึ้นนิดหน่อย แต่คือการเปลี่ยนสถานะชีวิต จากคนที่เคยไม่มี กลายเป็นคนที่มีทางเลือก จากคนที่เคยต้องขอ กลายเป็นคนที่มีคนมาขอ จากคนที่เคยถูกมองข้าม กลายเป็นคนที่ใครก็อยากหา หลายคนจะได้โอกาสใหญ่แบบไม่คาดฝัน งาน เงิน ธุรกิจ หรือช่องทางรวย จะมาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ที่สำคัญ ดวงแบบนี้มักจะมาพร้อมผู้ใหญ่หนุน อาจเป็นคนแปลกหน้า อาจเป็นคนที่คุณเคยช่วยไว้ หรืออาจเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิดโดยไม่ต้องอธิบายเหตุผล ครูบาอาจารย์สายพลังเคยกล่าวว่า ถ้าดวงจะให้ มันจะให้รวดเดียว ไม่ให้ทีละนิด และนั่นคือดวงของคนมีกากบาท แต่มีเงื่อนไขเดียว ดวงจะไม่พลิกถ้าคุณหยุดเดินก่อน หลายคนที่มีกากบาทไปไม่ถึงดวงใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่มีวาสนา แต่เพราะยอมแพ้ก่อนจังหวะฟ้าเปิด คุณต้องรู้ว่า ดวงแบบนี้ฟ้าไม่ได้เปิดบ่อย แต่ถ้าเปิดมันจะเปิดแบบเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต สัญญาณก่อนดวงพลิกของคนมีกากบาทมักจะคล้ายกัน ชีวิตเหนื่อยแบบสุด เหมือนทุกอย่างรุมเร้า ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ คนบางคนหายไปจากชีวิต ความคิดเปลี่ยน ใจนิ่งขึ้นไม่ดิ้นรนเหมือนเดิม อย่ากลัวสัญญาณเหล่านี้ เพราะมันคือสัญญาณว่า คุณกำลังจะข้ามด่าน หลังจากนี้ชีวิตจะเริ่มพาคุณไปอยู่ในที่ที่คุณไม่เคยอยู่ เจอคนที่คุณไม่เคยเจอ ได้เงินในแบบที่คุณไม่เคยได้ และที่สำคัญ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมามันคุ้มแล้ว ถ้าคุณกำลังฟังตรงนี้ และในใจคุณรู้สึกบางอย่าง เหมือนมีอะไรสั่นอยู่ข้างใน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลายคนที่ดวงกำลังจะพลิก มักจะถูกดึงมาฟัง มารับสาร มาเจอข้อความแบบนี้โดยไม่รู้ตัว ขออย่างเดียว อย่าดูถูกตัวเองอีก อย่าคิดว่าชีวิตคุณไม่มีค่า อย่าเอาอดีตมาตัดสินอนาคต เพราะดวงของคนมีกากบาทไม่ได้สร้างมาเพื่อแพ้ แต่มาเพื่อชนะในแบบที่เงียบแต่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณยังยืนอยู่ แม้จะอ่อนล้า แม้จะไม่เหลือแรง ขอให้รู้ไว้ว่า ฟ้าเห็นคุณ และชะตาของคุณกำลังขยับ ช้า แต่แรง และเมื่อมันมา มันจะมาแบบไม่มีใครหยุดได้
ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ และเคยสังเกตฝ่ามือตัวเอง เห็นรอยเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาท ไม่ว่าจะชัดหรือจาง อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะคนโบราณเชื่อกันว่า กากบาทบนฝ่ามือ ไม่ใช่เส้นธรรมดา แต่คือรอยชะตาที่มากับภารกิจชีวิตบางอย่าง และส่วนใหญ่ คนที่มีเส้นนี้จะไม่เคยมีชีวิตราบรื่นเหมือนคนทั่วไปเลย กากบาทบนฝ่ามือคืออะไรในทางความเชื่อ ในตำราลายมือโบราณ กากบาทหมายถึง จุดตัดของกรรมเก่าและชะตาใหม่ มันมักปรากฏในชีวิตของคนที่ ต้องแบกภาระเร็ว เจอปัญหาซ้ำๆ เหนื่อยกว่าคนอื่น พยายามมากแต่เหมือนไม่ค่อยได้ผล หลายคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ มักถูกมองว่า ดวงไม่ดี ชีวิตติดขัด ทำอะไรก็ช้า แต่ความจริงคือ เขาไม่ได้ดวงตก เขาแค่ยังไม่ถึงเวลา คนมีกากบาททำไมชีวิตถึงไม่เหมือนใคร ชีวิตของคนลายมือกากบาทมักมาเป็นแพ็กเกจเดียวกัน แพ็กเกจที่ชื่อว่า ทุกข์ก่อนรวยทีหลัง ตอนเด็กมักโตเร็วกว่าอายุ ต้องรับผิดชอบก่อนวัย ไม่ค่อยมีคนเข้าใจ ไม่ค่อยมีคนช่วยจริง ๆ พอโตขึ้นเจออุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนมีอะไรมาทดสอบตลอดเวลา แต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายคุณ มันเกิดมาเพื่อหล่อหลอมคุณ กากบาทเท่ากับจุดเปลี่ยน ไม่ใช่จุดจบ ในทางพลังงาน กากบาทคือ สัญลักษณ์แห่งการตัดผ่าน หมายถึงการตัดกรรมเก่า เพื่อเปิดทางกรรมใหม่ คนที่มีเส้นนี้จึงมักเจ็บหนักก่อนจะโตใหญ่ ล้มแรงก่อนจะลุกสูง และชีวิตจะไม่ค่อยเปลี่ยนแบบค่อยๆเป็นค่อยไป แต่จะเปลี่ยนแบบพลิกทีเดียว สัญญาณว่าดวงคุณกำลังจะพลิก ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ และช่วงนี้เริ่มเจอสัญญาณเหล่านี้ ให้รู้ไว้ว่า คุณกำลังเข้าใกล้จังหวะฟ้าเปิด 1. เหนื่อยแบบอธิบายไม่ถูก ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักกว่าปกติ 2. เริ่มเบื่อชีวิตเดิม งานเดิม ความคิดเดิม วงจรเดิม 3. คนเก่าหาย คนใหม่เข้ามา บางคนหายไปแบบไม่ต้องทะเลาะ 4. เริ่มคิดเรื่องความหมายชีวิต ไม่ได้อยากแค่รอด แต่อยากมีคุณค่า ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่า ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนระดับ ทำไมคนมีกากบาทมักรวยช้าแต่รวยจริง เพราะคนกลุ่มนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้รวยฟลุก แต่ถูกสร้างมาให้รวยแล้วไม่ล้ม เขาจะได้บทเรียนครบก่อนจะได้ทรัพย์ จะได้สติก่อนจะได้เงิน จะรู้ค่าคนก่อนจะมีบริวาร พอถึงวันที่ดวงเปิด เงินจะมาแบบอยู่ยาว ไม่ใช่มาแล้วหาย สิ่งที่คนลายมือกากบาทห้ามทำเด็ดขาด 1. อย่าดูถูกตัวเอง เพราะนั่นคือการปิดดวงด้วยมือเราเอง 2. อย่าใจร้อนตอนยังไม่ถึงเวลา ดวงนี้ต้องรอจังหวะ ไม่ใช่เร่ง 3. อย่าอยู่กับคนที่ดูดพลัง คุณแพ้ทางคนบั่นทอนใจ 4. อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ดวงจะเปิดเฉพาะคนที่พร้อม วิธีเสริมดวงคนมีกากบาทแบบโบราณ ทำบุญด้วยแรงกาย เช่น ช่วยงานวัด ช่วยคน อธิษฐานด้วยคำสั้นๆ แต่จริง ไม่ขอเวอร์ ขอให้สมกับบุญ ก่อนนอน ลูบฝ่ามือตัวเองเบาๆ แล้วตั้งจิตว่า ขอให้ชะตาที่ดี เปิดออกตามเวลาที่ควร ฟังดูเรียบง่าย แต่ได้ผลกับคนดวงนี้มาก วันที่ดวงเปิด คนลายมือกากบาทจะเป็นยังไง คุณจะรู้สึกว่า คิดอะไรชัดขึ้น ตัดสินใจแม่นขึ้น โอกาสวิ่งเข้ามาเอง คนเริ่มเห็นค่า และที่สำคัญ คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่โชค โชคจะเดินมาหาคุณเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเนื้อหาแบบนี้จะสะกิดเฉพาะคนที่จังหวะชะตาเริ่มสั่น ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ และรู้สึกว่า ใช่ ชีวิตฉันมันไม่เหมือนคนอื่นจริง ๆ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ คุณแค่เกิดมาเพื่อชนะในช่วงท้าย อย่าเลื่อนผ่าน ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ เพราะบางครั้งการฟังก็เป็นสัญญาณแรกของการเปลี่ยนชะตา กากบาทบนฝ่ามือไม่ใช่รอยทุกข์ แต่คือรอยพลิกชีวิต
สิ่งที่คนมีเส้นกากบาทห้ามทำเด็ดขาด ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้ และบนฝ่ามือของคุณมีเส้นตัดเป็นกากบาท ขอให้ฟังให้จบ เพราะเนื้อหาต่อจากนี้ไม่ใช่คำทำนาย แต่คือคำเตือน คำเตือนที่คนโบราณบอกไว้ว่า ถ้าคนมีเส้นกากบาทรู้ช้า ชีวิตจะวนซ้ำ และถ้ารู้แล้วแต่ยังฝืน ฟ้าจะไม่ช่วยอีกเลย ห้ามฝืนเป็นคนธรรมดา นี่คือข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุด คนมีเส้นกากบาทมักพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนคนอื่น ทำงานแบบที่ไม่ใช่ ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ถนัด อดทนในที่ที่ใจไม่อยู่ ผลคือ ยิ่งพยายามปกติ ชีวิตยิ่งพังผิดปกติ ตำนานบอกว่า เส้นกากบาทคือรอยที่บอกว่า ชีวิตคุณไม่ถูกออกแบบมาให้เดินตามสูตร ถ้าคุณฝืน คุณจะเจ็บซ้ำโดยไม่รู้สาเหตุ ห้ามรีบสำเร็จ ฟังดูแปลก แต่เป็นความจริงที่สุด คนมีเส้นกากบาท ถ้าได้เร็วมักเสียแรง ถ้าได้ก่อนเวลามักพังยับ เพราะบทเรียนของคุณไม่ได้อยู่ที่การได้ แต่อยู่ที่การพร้อม หลายคนพลาดชีวิต เพราะอยากพิสูจน์ว่าตัวเองไม่แพ้ใคร แต่ฟ้าของคนเส้นกากบาทไม่เปิดให้คนที่รีบ ฟ้าเปิดให้คนที่นิ่งพอ ห้ามอยู่ในที่ที่ต้องโกหกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น งาน ความรัก มิตรภาพ หรือครอบครัว ถ้าคุณต้องฝืนยิ้ม ต้องกลืนความรู้สึก ต้องแกล้งเข้มแข็ง เส้นกากบาทจะทำงานทันที ชีวิตคุณจะเริ่มมีสัญญาณแปลกๆ เหนื่อยง่าย หมดไฟ เบื่อทุกอย่าง รู้สึกหลงทั้งที่ไม่ได้หลงทาง นี่ไม่ใช่โรค แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ผิดที่ ห้ามดูถูกความรู้สึกของตัวเอง คนมีเส้นกากบาทจะรู้บางอย่างก่อนเหตุการณ์เสมอ ลาง ความรู้สึก ความไม่สบายใจโดยไม่มีเหตุผล ถ้าคุณเมินมัน ฟ้าจะปล่อยให้คุณเรียนรู้ด้วยความเจ็บแทน ตำนานเก่าบอกไว้ว่า เส้นกากบาทคือรอยของคนที่มีสัญชาตญาณสูง แต่ถ้าไม่ฟังมันจะกลายเป็นคำสาป ห้ามแบกทุกคนไว้คนเดียว นี่คือกรรมซ้ำของคนเส้นกากบาท คุณมักเป็นที่พึ่ง เป็นคนรับฟัง เป็นคนแก้ปัญหา จนลืมถามตัวเองว่า แล้วใครดูแลเรา ถ้าคุณยังแบกทุกอย่าง ชีวิตจะไม่เปิด เพราะบทเรียนหนึ่งของคุณคือ การวาง ห้ามกลับไปในที่ที่เคยทำให้คุณพัง ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ไม่ว่าจะคิดว่าคราวนี้เราจะเข้มแข็งกว่าเดิม เส้นกากบาทไม่ให้โอกาสซ้ำ ถ้าคุณกลับ ฝาจะไม่กันเจ็บ เพราะคุณรู้อยู่แล้ว คนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า การเลือกขิดทั้งที่รู้ ห้ามใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ใคร ถ้าคุณยังอยากให้ใครเห็นค่า ชีวิตคุณจะไม่เดิน ถ้าคุณยังอยากเอาชนะ คุณจะติดอยู่ที่เดิม เส้นกากบาทไม่ทำงานกับความอยากเอาชนะ แต่มันทำงานกับความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ห้ามดูถูกช่วงตกต่ำของชีวิต ช่วงที่คุณไม่มีอะไร ไม่มีใคร ไม่มีแรง คือช่วงที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเกลียดมัน คุณจะเรียนไม่จบ แต่ถ้าคุณฟังมัน มันจะสอนสิ่งที่ เงินและคำสอนทั่วไปให้คุณไม่ได้ ห้ามเร่งฝา การบ่น การขอ การดิ้น ไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าของคุณต้องการ ฟ้าเปิดของคนเส้นกากบาทไม่เปิดเพราะคำขอ แต่เปิดเพราะความพร้อมภายใน ห้ามคิดว่าชีวิตคุณผิดพลาด นี่คือข้อห้ามที่ลึกที่สุด ชีวิตคุณไม่ได้พัง ไม่ได้ช้า และไม่ได้แพ้ มันแค่ไม่ธรรมดา ถ้าคุณยอมรับจังหวะของตัวเอง วันหนึ่งทุกอย่างจะต่อกันเองอย่างน่าประหลาด เส้นกากบาทไม่ได้ให้ชีวิตง่าย แต่ให้ชีวิตที่มีความหมาย คืนนี้ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรีบ แค่หยุดทำสิ่งที่ไม่ใช่ ชีวิตจะค่อยๆ พาคุณไปในทางของมันเอง
และนี่คือเรื่องที่พระเกจิผู้มีญาณหยั่งรู้เตือนเสมอเกี่ยวกับคนลายมือกากบาท เพราะพวกท่านเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น เห็นพลังงานที่คนทั่วไปจับต้องไม่ได้ เห็นเงาบุญและรอยกรรมที่สลักอยู่บนเส้นลายมือของแต่ละชีวิต แต่สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ พลังที่ซ่อนอยู่ไม่เหมือนใคร ความหมายที่ซ่อนอยู่ไม่ธรรมดา และชะตาที่ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่ของคนธรรมดาแน่นอน พระอาจารย์บางรูปถึงขั้นกล่าวว่า คนลายมือกากบาทคือผู้ถูกเลือก ไม่ใช่ผู้ที่บังเอิญเกิดมา และเหตุผลที่ทำให้ท่านกล่าวเช่นนั้น ยังมีอีกหลายข้อที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ วันนี้ให้คุณเตรียมตัวฟังต่อ เพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าจะทำให้คุณเข้าใจชะตาของตัวเองลึกกว่าที่เคยรับรู้มาก่อน ตำนานกว่า 1,000 ปีที่ถูกเล่าต่อกันมาว่า ในคัมภีร์โบราณ คัมภีร์ชินบัญชรภาคลับ มีบันทึกคำหนึ่งที่ผู้รู้สายวิญญาณตีความว่าเกี่ยวข้องกับคนลายมือกากบาทโดยตรง คำโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า ผู้มีรอยไขว้บนฝ่ามือ คือผู้ได้สัญญาจากสวรรค์ให้กลับมาแก้กรรม และรับสมบัติที่ค้างอยู่ คำว่าสมบัติที่ค้างอยู่ คือคำที่พระเกจิหลายท่านชี้ว่า เป็นบุญเก่าของชาติภพก่อนที่ยังไม่ได้ถูกรับ และเมื่อถึงเวลาหนึ่งในชีวิต บุญนั้นจะปลุกตัวมันเองขึ้นมา พระเกจิบอกว่า เมื่อบุญตื่น สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่คนลายมือกากบาทเจอกันแทบทุกคน ได้แก่ 1. จะมีเรื่องใหญ่เข้ามาในชีวิตก่อนเสมอ ก่อนบุญจะตื่น มักมีเหตุการณ์สะเทือนใจบางอย่างเกิดขึ้น เช่น การเสียเพื่อน เสียคนรักหรือญาติ การเงินสะดุด งานหยุดนิ่ง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เจอศัตรู เจอคนแทงข้างหลัง พระอาจารย์บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นควันก่อนเกิดไฟบุญ เหมือนจักรวาลกำลังเคลียร์เส้นทางให้คุณ ก่อนจะเปิดประตูโชคใหญ่ให้เดิน 2. เมื่อถึงเวลาบุญเปิด จะมีลางบางอย่างเกิดกับตัวคุณ พระครูผู้มีญาณท่านหนึ่งเคยเล่าว่า ตอนบุญกำลังจะเปิด คนลายมือกากบาทมักเกิดสัญญาณเหล่านี้ ฝันเห็นพระ ฝันเห็นแสง ฝันว่าเดินเข้าไปในโบสถ์เก่า ฝันว่ามีใครเรียกชื่อหรือให้สิ่งของ ตื่นมารู้สึกอบอุ่น อกสั่น หายใจแรง หรืออยู่ดีๆ รู้สึกเหมือนมีใครมาคอยคุ้มครอง หลายคนไม่รู้ว่าลางเหล่านี้คือสัญญาณเปิดดวงบุญเก่า 3. คนลายมือกากบาทเป็นคนที่ทำบาปแล้วแรง ทำบุญและส่งผลเร็ว พระเกจิรูปหนึ่งกล่าวชัดมากว่า พวกนี้เป็นวิญญาณแรง ทำดีได้ดีไว ทำไม่ดีได้ไม่ดีเร็ว เพราะเส้นกากบาทคือเส้นพลังกรรม หมายความว่าการกระทำของคุณไม่ธรรมดา สิ่งที่คิด สิ่งที่พูด สิ่งที่ตั้งใจจะส่งผลต่อชะตาเร็วเพียงชั่วข้ามคืน ดังนั้น พระอาจารย์มักเตือนเสมอว่า คนลายมือกากบาท ห้ามโกรธแรง ห้ามอาฆาต ห้ามพูดคำสาปแช่งใคร เพราะพลังนั้นจะสะท้อนกลับมาเร็วมาก แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณขอพรดีๆ พรนั้นก็สามารถเกิดขึ้นเร็วผิดปกติเช่นกัน คุณคือหนึ่งในคนที่มีเซนส์รับพลังงานได้มากกว่าคนทั่วไป หลายคนที่มีลายมือกากบาทมักมีประสบการณ์ดังนี้ เดินเข้าบ้านบางหลังแล้วรู้สึกเย็นวาบ อยู่ใกล้คนบางคนแล้วรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผล มองหน้าคนแล้วรู้ว่าเขาโกหก ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือคิดถึงใครแล้วคนคนนั้นติดต่อมา พระอาจารย์บอกว่า นี่เป็นเพราะวิญญาณของคุณไวกว่าคนทั่วไป เหมือนเคยเป็นนักบวชในหลายชาติภพ หรือเคยเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เลยยังคงเก็บพลังบางอย่างติดมาด้วย คนลายมือกากบาทถูกจัดให้เป็นผู้รับโชคใหญ่กว่าคนทั่วไป พระเกจิบางรูปกล่าวไว้ว่า คนลายมือกากบาทเหมือนมีตราสัญลักษณ์แห่งบุญเก่าติดอยู่บนฝ่ามือ มันคือสัญลักษณ์ว่า เคยเป็นคนทำความดีไว้มาก เคยช่วยเหลือผู้ยากไร้ เคยสร้างวัด สร้างศาลา เคยทำบุญใหญ่ต่อแผ่นดิน ดังนั้นในชาตินี้จึงมักได้พบโชคใหญ่แบบกระโดด ไม่ใช่โชคแบบเล็กๆ แต่เป็นโชคที่เปลี่ยนชีวิตได้ เช่น ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ธุรกิจที่ทำอยู่ทะยานขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว มีคนมาหยิบยื่นโอกาสจากที่ไม่คาดคิด หรือมีผู้ใหญ่รักและดึงขึ้นสูงอย่างไม่น่าเชื่อ พระอาจารย์ท่านหนึ่งถึงขั้นกล่าวว่า โชคของคนลายมือกากบาทไม่ใช่โชคของคนธรรมดา แต่เป็นโชคของคนที่ฟ้ามอบให้ด้วยเหตุผลบางอย่าง คนลายมือกากบาทมักมีศัตรูเยอะกว่าคนทั่วไป นี่เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัย ทำไมเราทำดีแท้ๆ แต่มีคนอิจฉา ทำไมเราช่วยคนแต่กลับถูกทำร้าย ทำไมเราตั้งใจดีแต่ถูกมองผิดเสมอ พระอาจารย์ตอบไว้ชัดเจนว่า ของสูงย่อมมีพลังดึงดูดทั้งความดีและความชั่วเสมอ เพราะคุณเป็นคนมีพลังบุญ ดังนั้นพลังมืดย่อมอยากขวาง อยากให้คุณอ่อนแรง อยากให้คุณท้อแท้ เพราะถ้าคุณยอมแพ้ พวกเขาจะชนะทันที แต่ถ้าคุณยืนหยัดได้ บุญของคุณจะเปิดอย่างรุนแรง แบบที่ไม่มีอะไรหยุดคุณได้อีกต่อไป หลายคนที่มีลายมือกากบาทมักมีประสบการณ์ดังนี้ เฉียดตายมาแล้ว รถเหยียบเกือบชน เกือบจมน้ำ ป่วยหนักแล้วกลับมาหาย เกือบเกิดอุบัติเหตุแต่รอดอย่างไม่น่าเชื่อ พระเกจิบอกว่า นี่คือสัญญาณว่ามีคนคุ้มครอง ไม่ใช่คุ้มครองธรรมดา แต่เป็นการคุ้มครองที่มาจากบุญเก่าของตัวคุณเอง แล้วสิ่งที่คนลายมือกากบาทต้องทำคืออะไร พระอาจารย์สรุปไว้เพียง 3 ข้อ แต่เป็น 3 ข้อที่ทรงพลังที่สุด 1. ห้ามทำร้ายใจตัวเอง เพราะพลังบุญของคุณทำงานผ่านจิต ถ้าใจคุณตก บุญจะไม่ทำงาน ถ้าใจคุณลุก บุญจะเปิดอย่างรุนแรง 2. ทำดีแบบไม่คิดผลตอบแทน การยกของให้คนยากจน การปล่อยปลา การทำบุญให้ท่อแม่ จะส่งผลแรงเป็นพิเศษสำหรับคนแบบคุณ 3. หมั่นสวดมนต์หรือภาวนาสั้นๆ พระเกจิส่วนใหญ่แนะนำบทนี้ว่า นะโมพุทธายะ ภาวนาเจ็ดจบทุกเช้าเย็น เพื่อปลุกพลังบุญและกันสิ่งไม่ดีที่พยายามขวางทางคุณ พระอาจารย์รูปหนึ่งกล่าวไว้ว่า คนลายมือกากบาท ถ้าถึงเวลาบุญเปิด จะรวยแบบไม่มีใครห้ามได้ จะพุ่งแบบไม่มีใครดึงลงได้ แล้วเวลานั้นกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะผู้ที่ได้ยินคลิปนี้ ผู้ที่เข้ามาเจอข้อความนี้ ผู้ที่เลื่อนมาเห็นด้วยเหตุผลที่คุณเองก็ยังไม่รู้ แต่พระอาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างมีผู้จัดวางไว้แล้ว ถ้าคุณคือหนึ่งในคนลายมือกากบาท ขอให้พรของพระเกจิผู้มีญาณปกปักคุ้มครอง เปิดทาง เปิดโชค เปิดบารมี ให้ชีวิตคุณตั้งแต่วินาทีนี้ ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ